สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามารับชมรายการวันนี้ผมม่อนคลาสสิกนะครับผมก็จะมาเล่าเรื่องพระท่ากระดานเช่นเดิมแต่ว่าไม่ได้เล่าประวัตินะครับไม่ได้บอกตำหนิพิมพ์เพราะว่าผมไม่ได้เคยพูดไว้แล้วและมีพี่ๆหลายช่องได้ทำไว้แล้วก็ถือว่าเป็นคลิปที่มีคุณภาพมากเช่นเดียวกันสำหรับช่องอื่นที่ทำนะครับก็สามารถไปดูกันได้แต่วันนี้นะครับผมก็จะนำมาให้ดูสององค์ที่ผมสะสมอยู่เพิ่งถอดจากสร้อยเลยนะครับว่าสนิมแดงความสวยงามเป็นยังไงมันมีศิลปะแบบไหนบ้างและเสน่ห์หลงไหลที่ผมชอบเหลือเกินในการเก็บนะครับมันเป็นยังไงนะครับอ่าแล้วก็พิมพ์พระแล้วก็ร่องรอยที่มันเกิดขึ้นจากคราบกรุที่เขาปั๊มพระออกมานะครับที่ปั๊มพระออกมาแล้วมันเกิดเป็นคราบเป็นอะไรแล้วมันมีความสวยงามอย่างไรวันนี้ผมก็จะนำมาเล่าให้ฟังนะครับนำมาเล่าให้ฟังก็ขอให้ติดตามกันด้วยนะครับ ครับผมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้ก็จะนำมาให้ชมกันก็คือเป็นพระท่ากระดานบล็อกแรกนิยมหลังทุบนะครับอ่าออกที่ วัดต้นลำไยปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วหลายคลิปแล้วก็มีพี่ๆหลายช่องได้ทำไปแล้วหลายคลิปเช่นกันนะครับวันนี้ผมก็จะนำมาถือว่าเป็นรีวิวให้ดูนะครับว่าหลังทุบนิยมสนิมแดงนะครับสำหรับของผมนี่มีองค์ไหนแบบไหนบ้างนะครับผมก็ได้ปล่อยไปแล้วหลายองค์พี่ๆสนใจในคลิปที่ผมทำนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณท่านที่เข้ามาอุดหนุนนะครับแต่อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ว่าจะขายนะครับเดี๋ยวช่วงราคาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องอ่าศิลปะในการเก็บนะครับว่าหากคนที่ชอบเนี่ยครับผมอ่าที่ผมเก็บผมเพิ่งถอดจากสร้อยมาเลยนะครับ <laughs> สององค์นี้นะครับพี่ๆนะครับอ่าไม่ต้องลงกล้องหรอกเนาะเพราะว่ามันเป็นพระที่อ่า อย่างที่เราทราบกันนี้ว่าตะกั่วนะครับสนิมสนิมเนี่ยเอามาจากถ้ำลั่นทมเลยนะครับตามประวัติของวัดต้นลำไยก็คือเอามาจากถ้ำลั่นทมเลยนะครับมวลสารหกร้อยกว่าปีที่ท่านพระฤาษีตาไฟท่านได้อธิษฐานจิตไว้นะครับ แล้วนำมาปั๊มเป็นพระใหม่นะครับหลังจากปั๊มเป็นพระแล้วผมหนีไม่ออกจริงๆเลยองค์นี้คือความสวยงามนะครับความสวยงามของศิลปะเนาะถือว่าเป็นศิลปะก็คือนี่ครับนี่คือคราบสนิมคราบกรูที่มันขึ้นขึ้นใน เนื้อตะกั่วนะครับแต่พอปั๊มมาแล้วมันขึ้นเป็นคราบที่สวยงามมากเลยนะครับเส้นสายดูสิครับอ่าดูดูพี่ๆดูนะครับ ผมก็เลยต้องบูชามาพกพารัตนาติดตัวนะครับนะพระพักก็ยิ้มแบบยิ้มเครียดหน่อยนะครับท่ากระดานเนาะบ่งบอกถึงความเข้มขรึมนะครับส่วนประวัติและตำนานการปลุกเสกก็ผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ อ่าเดี๋ยวทบทวนความรู้เดิมที่พี่ๆหลายท่านน่าจะทราบดีอยู่แล้วก็คือหลังทุบต้องเป็นลักษณะนี้ตะปุ่มตะป่ำนะครับและมีสนิมแดงสนิมแดงก็คือสนิมที่มันขึ้นจากกับตะกั่วที่มีผ่านอายุมาหลายร้อยปีนะครับอ่านี่ครับ มือผมก็ไม่ดีกล้องผมก็มัวนะครับ แต่ว่านี่จะเป็นลักษณะนี้ครับ อ่าสนิมจะแดงเถือกเลยนะครับ จะขึ้นเป็นละเลื่อละเลื่อไปนะครับ อ่านี่ลักษณะนี้นะครับ อันนี้ดูใกล้ๆนะครับ อ่า คราบไขคราบอะไรก็จะขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่คือที่มาของคำว่าสนิมแดง สนิมแดงและคราบกรุครับ ท่านจะเห็นคราบกรุนี่ขึ้นคุมเล็กน้อยนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าด้านนี้น่าจะเป็นด้านอ่าไม่ใช่ด้านนูนๆของตะกั่วนมนะครับ ส่วนด้านนูนนี้น่าจะเป็น ด้านนี้ซะมากกว่า เพราะว่ามันทำให้มีสนิมเกาะขึ้นมาเต็มเลยนะครับ แล้วก็มีคราบกรุที่มันอยู่ในถ้ำลั่นทมมาหลายร้อยปีนะครับ นี่ครับดูสนิมนะครับ ส่วนแผ่นทองนี้ได้อธิษฐานจิตปลุกเสกจากสมเด็จพระสังฆราชนะครับ พระองค์ที่สิบเก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์วัดบวรนะครับ ท่านเจริญก็ นี่ครับท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกไว้ก็ได้นำมาแปะไว้ที่ฐานนะครับ ก็เป็นความรู้เดิมเนาะนะพิมพ์ทรงชัดเจนนะครับ วันนี้ ไม่ใช่ว่าจะมาอะไรนะครับ แต่ว่าก็เอามาให้ชมกันว่าองค์นี้เนี่ยก็เป็นที่องค์ที่สวยอีกองค์หนึ่งที่ที่ผมสะสมไว้แล้วก็ได้ห้อยพกพาอาราธนาติดตัวนะครับ พี่ๆดูนะครับ โอ้เป็นเส้นโค้งยังกับสวยมากจริงๆเลยนะครับ เป็นธรรมชาติจริงๆเลย ถ้าคนชอบศิลปะ แนวอาร์ตอาร์ตเนี่ยชอบศิลปะเนี่ยดูสิครับดูดูเส้น อ่าเส้นสนิมเส้นคราบกรุนะครับอ่าเนี่ยครับเป็นความงามที่ธรรมชาติรังสรรค์มานะครับ ที่ธรรมชาติรังสรรค์มาแล้วก็พอปั๊มออกมาปั๊บมันก็เลยติดพระมาด้วย ติดมาในพิมพ์พระ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดเป็นภาพแบบอ่าเส้นโค้งมากเลยนะครับอ่า ยังกระคลื่นทะเลเลยนะครับอ่าเป็นโค้งโค้งอย่างนี้นะครับ อ่าถ้าเป็นวัดระฆังที่เป็นราคาเป็นร้อยร้อยล้านเนี่ยเขาก็จะมีชื่อองค์ใช่ไหมครับองค์นั่นองค์นี้องค์ลุงพุทธองค์ครูเอื้อนะอันนี้ <laughs> อันนี้ถ้าถ้าตั้งชื่อหลวงพ่อเนี่ยต้องเป็นองค์คลื่นทะเลนะครับอ่าต้องเป็นองค์คลื่นทะเลเพราะว่าแหมคลื่นสวยมากเลยจริงๆนะครับอ่าเป็นโค้งเป็นอะไรนะครับ คราบสนิมติดตาท่านนะครับเป็นเส้นอย่างเงี้ยอันนี้ผมก็นำมาชมเป็นเป็นถือว่าเป็นความงามของพระเนาะเป็นเสน่ห์ในการเก็บนะครับของพระว่าเป็นเสน่ห์ในการ ดูว่ามันสวยงามแบบเป็นธรรมชาตินะครับธรรมชาติได้ขึ้นได้สร้างมาไว้แบบนี้นะครับ ธรรมชาติสร้างคราบกูนะครับแต่มนุษย์นี่แหละเป็นผู้สร้างพิมพ์พระนะครับผมก็นำมาให้ชมกันนะดูนะครับ โอ้ยกล้องก็ไม่ค่อยชัดนะพี่ๆนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าอ่าปัจจุบันนี้ปีหกห้าเนาะถ้าราคา ตอนนี้ในกลุ่มพระนะครับผมจะขึ้น โฆษณากลุ่มพระใน Facebook ก่อนนะครับเอาผมขอให้เครดิตกลุ่มนี้เลยนะครับว่าเป็นพระที่มีแต่พระแท้ทั้งนั้นเลยทั้งนั้นเลยนะครับถ้าใครอยากศึกษาเพิ่มเติมหรืออยากเช่าบูชาเนี่ยเข้าไปดูที่กลุ่มพระนี้ได้นะครับทางแอดมินเขาก็ดูแลดีนะครับถ้ามีพระเก๊ปั๊บเขาก็จะบล็อกออกทันทีนะครับมีแต่พระแท้ทั้งนั้นเลยแนะนำให้ไปบูชาในกลุ่มนี้ได้นะครับ กลับมาพระผมเนาะอ่ะอีกองค์หนึ่งนะครับก็นี่ครับ อีกองค์หนึ่งผมจะขอแกะดีไหมไม่ต้องแกะก็ได้นะครับแต่ดูคราบนะครับคราบคราบกรุขึ้นเต็มองค์เลยนะครับ ผิวนิดเนียนเป็นด้วยคราบกรุเลยนะครับอ่าถ้าเราดูไกลๆเนาะยังไม่ได้ส่องกล้องเนาะอ่านี่นะครับแต่ถ้าพลิกมาด้านหลังนี่ครับผิวตะปุ่มตะป่ำหลังทุบนิยมนะครับและสนิมแดง นะครับดูง่ายมากเลยนะครับอ่านี่ดูครับ เป็นสนิมแดงนะครับ พระมีสามพิมพ์พิมพ์เล็กพิมพ์กลางแล้วก็พิมพ์ใหญ่นะครับแต่นี่หลังทุบนิยมนะครับหลังทุบก็คือนี่แหละครับหลังทุบ พิมพ์ทรงก็ต้องเป็นพิมพ์ทรงนี้ด้วยนะครับอ่าพี่ๆจะเห็นนะครับ คราบสนิมที่ขึ้นนะครับอ่านี่ครับ ทุกวันนี้นะครับในกลุ่มนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยปัจจุบันนี้นะครับถ้าสวยๆเนี่ยไปแล้วแปดเก้าร้อยนะครับเก้าร้อยบาทนะครับยังพระนี่ยังอยู่ที่หลักร้อยอยู่ร้อยปลายๆนะครับ แต่ความนิยมเนี่ยผมเข้าไปดูในกลุ่มเนี่ยปิดทุกกระทู้เลยเพราะฉะนั้นผมเชื่อเหลือเกินว่าต้นปีหกหกหรืออ่าช่วงปลายปีเนี่ยพระหายากแน่นอนเพราะฉะนั้นมันน่าจะมีราคาที่สูงขึ้นกว่านี้ใครมีเก็บผมขอให้รีบเก็บเลยนะครับขอให้รีบเก็บเลยเพราะว่าเป็นพระที่ อ่าพุทธคุณดีพุทธคุณเด่นแน่นอน เด่นทุกด้านผมเชื่ออย่างนั้นนะเพราะว่าด้านเมตตามหานิยมมีการเสกเข้าไปใหม่โดยเกจิคณาจารย์ที่เสกเมื่อปีสามหกนะครับแต่ด้านคงกระพันเนี่ยผมเชื่อว่าท่านพระฤาษีตาไฟท่านได้เสกมวลสารมาแล้วนะครับอ่านี้ผมเชื่อว่าราคาต้องพุ่งทะยานมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับต้องทะลุหลักพันแหละผมว่านะครับต่อองค์นะถ้าสวยๆอย่างนี้นะผมพูดว่าของผมสวยเนี่ยไม่แพ้ใครอ่า อ่ารุ่นนี้ผมเชื่อว่าของผมสวยไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับอ่าแต่อาจจะมีสวยกว่านี้ในกลุ่มพระที่ผมอาจได้ขึ้นลิงก์ให้ดูเมื่อกี้นะครับ อาจจะมีสวยกว่าของผมอยู่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะอันนี้มีเท่าที่ผมมีผมก็นำมารีวิวนะครับถือว่าได้มารีวิวเนาะมาแนะนำให้รู้จักกันนะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าราคาน่าจะดีดขึ้นกว่าเดิมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับอ่า โอ้ถ้าของผมจะปล่อยสององค์นี้ต้องอ่าต้องพันขึ้นแน่นอนนะ <laughs> ใช่ไหมครับพี่ๆว่าสวยอย่างนี้นะครับอ่าอย่างน้อยต้อง สองพัน นะครับอ่าใช่ไหมครับพี่ๆนะครับฟังเพื่อจรรโลงใจแล้วก็นะครับต้องเชื่อมั่นและศรัทธานะครับบูชาย่อมให้ผลอ่าอันนี้ดูใกล้ๆนะครับอ่าส่วนตำหนิรายละเอียดพิมพ์ทรงผมเคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนๆนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับแต่วันนี้คัดสวยมาให้ดูนะครับคัดสวยมาให้ดู มีกล่องทุกองค์นะครับ อ่านี่ครับ ดูครับดูดูดู ดูสนิมพระนะครับดู อันที่พูดไปไม่รู้ไมค์ติดหรือเปล่านะครับ <laughs> อ่าดูครับดูดูดูครับผิวนี่คือคราบกรุที่ขึ้นคุมตะกั่วนมนะครับแล้วปั๊มลงมาปั๊มเป็นรูปพิมพ์พระทำให้สนิมเนี่ยมันติด ติดมาในรูปของพิมพ์พระเลยก็สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับดูไกลๆจะชัดกว่านะอ่านี่นะครับนี่นะครับดูครับดูดูดูนะครับอ่าดูครับสวยมากเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับเอาโอ้พุทธคุณแรงมากครับไฟดับเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอ้ นะครับศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยนะครับ <laughs> นะครับอ่า มาแล้วครับ ผมพูดถึงไหนแล้วนี่อ่าผมก็อยากจะเชิญชวนให้ผู้มีศรัทธาได้มาเช่าบูชากันนะครับ หมายถึงว่าไม่ต้องเช่าจากผมก็ได้ เข้าไปดูในกลุ่มพระนะครับ เข้าไปดูในกลุ่มพระที่ผมแนะนำไปก็ได้นะครับ อาจจะมีสวยกว่าของผมก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ก็พี่ๆก็ต้องลองไปดูนะครับ แต่ผมนำมารีวิวให้ฟังก็ถือว่าเป็นการเผยแพร่บารมีเนาะ เผยแพร่บารมีนะครับ ขอให้นะครับพระท่ากระดานนี้หากใครได้อาราธนาติดตัว ผมเชื่อว่าพุทธคุณครบเครื่องนะครับสำหรับผู้ที่นำไปบูชานะครับอ่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมก็นำองค์สวยๆของผมมารีวิวให้ชมนะครับอ่านะครับ เมืองพุทธเนาะเห็นพระเราก็ดีใจไม่ว่าจะเป็นพระไหนปางไหนพิมพ์ไหนนะครับ แต่ถ้าเป็น คนที่ชอบเล่นนะครับ ก็แหมมวลสารก็พระฤาษีตาไฟเสกไว้เมื่อ หกร้อย ปีที่แล้วนะครับ และมีการปั๊มใหม่และปลูกเสกใหม่โดยเกจิคณาจารย์เรื่องชื่อแห่งยุคด้วย เช่น วัดต้นลำไยนี้นะครับ ทางหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ หลวงพ่ออุตมะนะครับ วัดวังวิเวการามนะครับและเกจิอีกมากมายได้ไปอธิษฐานจิตปลุกเสก ผมเชื่อว่าพุทธคุณนั้นครอบจักรวาลจริงๆครับอ่านะครับ ความสวยความเหมือนที่แตกต่างนะครับอ่าใช่ไหมครับ ในละไม้ผมอยู่ไหนนะครับ องค์คลื่นทะเลนี้สวยจริงๆเลยนะครับเห็นไหมครับ เป็นศิลปะมากนะครับ สวยงามมากนะครับ ใครดูส่องไม่เบื่อนะครับ ส่องแล้วหลงไหลเชื่อผมอ่านะครับอ่ะสุดท้ายผมขอจบคลิปคลิปนี้ไว้ที่พระสององค์นี้นะครับ ว่าจะแกะให้ดูแต่ว่าไม่แกะดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะสัมผัสอากาศเนาะ ไม่อยากมือไปจับนะครับ เพราะว่ามันนะครับ มันจะเป็นเดี๋ยวจะถลอกเดี๋ยวคราบกูจะหายนะครับ ก็ให้พี่ๆชมเท่านี้นะครับอ่าส่วนใครอยากบูชาเพิ่มเติมก็ดูที่กลุ่มพระได้หรือนะครับ ก็ติดต่อผมเข้ามาได้บล็อกสองผมก็ยังมีเหลือให้บูชาอยู่นะครับอ่าวันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ